ก็ยังไงก็ ก็ช่วยกัน อ่าดูดูนะครับ ช่วยกัน อ่าตักเตือนกันนะครับ ว่าอันไหนควรอันไหนมันไม่ควรนะครับก็จะไปตอบโต้เนี่ยมันจะเข้า มัน มันไม่จำเป็นนะเอาง่ายๆ ถ้ามันเกิดถ้ามันเกิดคดีเนี่ย มันก็มีแต่เสียนะครับ มีแต่เสียนะไม่มีได้แน่นอน นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เรื่องนี้ เราก็ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละเราก็จะนิ่งๆนะก็นิ่งๆไปนะครับ เอฟ ซี นะเออ ก็ปล่อยให้เขาว่ากันไป พอถ้าไม่ตอบโต้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็หยุด เออถ้าเราไม่ตอบโต้เนี่ยก็เฉยๆไป นิ่งๆไปแค่นั้นเอง ถ้าตอบโต้มันจะเป็นประเด็นโดยทันทีนะครับ เราก็จะได้รู้ไว้อะไรคืออะไร จะได้รู้ไว้ แค่นั้นเอง เออ มันก็เหมือนเหมือนมันก็เหมือนเป็นฟางนะครับ เป็นฟางเส้นหนึ่งนะครับ อ่า เป็นฟางเส้นหนึ่ง ที่เราให้เราเห็นนะครับ ว่าอะไรมันเกิดอะไรขึ้น คุณสมคิดนะครับ สวัสดีครับผมคุณน้ำเจี๊ยบนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจุกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เอฟ ซี เนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับนะอ่า ก็มันเห็นชัดเจนแล้วนะครับอืมเราก็อยู่กันมาไม่ใช่ได้น้อยแล้ว เอฟ ซี นะ อ่า เราอยู่มากันก็หลายปีแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าใครเป็นใครอะไรยังไงนะครับ เอฟ ซี นะก็ดูกันต่อไป อืม มันก็ อันไหนที่ไม่ชัด ตอนนี้นะอ่ากล้องแว่นขยายมันก็โฟกัสแล้วล่ะนะ <laughs> อ่านะ อันไหนอันไหนมันไม่ชัดอันไหนยังไงเนี่ย กล้องแว่นขยายมันก็โฟกัสให้เราเห็นหมดแล้วว่ามันชัดแล้วนะ อ่ามันชัดแล้วนะ มันก็จะว่ากันไปแหละ เราเห็นแล้วนี่ อืม ใช่ ก็ มันเป็นอ่าเป็นสิทธิของ เอฟ ซี นั่นแหละเออเราจะอยู่เราจะยกเลิกเราจะอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี เลย เอฟ ซี คือพลังเงียบนะครับ ที่มีกำลังมหาศาลถ้ารวมตัวกันเยอะๆนะครับมันจะมีพลังหามหาศาลมาก เนี่ยแล้วก็ดูตรงนี้ อ่าดูกันตรงนี้ว่า อ่าพลังของ เอฟ ซี เนี่ย จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือเปล่า นะครับก็ดูกันตรงนั้น <coughs> คุณสุจิตรานะครับสวัสดีครับผม สิริวิมลนะครับ อืมใช่เราดูมาก็เราดูจิตใจกันมาต้องนานแล้วล่ะ ใครที่มุ่งมั่นใครที่ยึดมั่นอยู่ก็ก็ก็ต้องดูกันตรงนั้นนะครับ เอฟ ซี อืม แต่แอดว่านะแอดก็ไม่อยากจะให้ลุงป้าเข้าไปตอบโต้นะไม่อยากให้เขาตอบโต้คืออยากให้เขาเฉยๆนิ่งๆแต่ถ้าเข้าข้อก็ฟ้องก็ฟ้องเข้าไปแค่นั้นเองถ้าเข้าข้อนะก็ฟ้องแค่นั้นเอง อืม ถ้าตอบโต้ไปมันก็ไม่เป็นผลดีนะครับบอกตรงไม่เป็นผลดี อาจจะไปไปพลาดเหลี่ยมเขาได้นะครับไปพลาดเหลี่ยมเขาได้ เราก็ว่ากันตรงนั้นนะครับ อืม ดูหนังใช่ไหม เรื่อง ไม่ได้ดูเลยนะครับไม่ได้ดูเลย เรื่องไม่บานปลายมาถึงจุด มันจะฟ้องหรอก นั่นแหละนะครับ อ่า ใช่ก็ตามนั้นนะครับ เอฟ ซี เออเราก็ดูกันนั่นแหละ ก็ คือคือมันมีการยุยงนะ เอฟ ซี แอดบอกได้เลยนะมันมีการมันคือมันหลายคนนะที่เข้ามาปั่นที่เข้ามาปลุกปั่นนู่นนี่นั่นนะเห็นว่านะ คือถ้าเราถ้าเราเข้าเข้าร่องเขาเนี่ยนะครับนะเหมือนกับเหมือนกับเถียงกันไป ด่ากันไปด่ากันมาเนี่ยบางคนเขาจะด่าเพื่ออะไร อาจจะด่าเพื่อหาคดี นะ อันนี้แอดแอดคำนวณนะ อาจจะด่าเพื่อหาคดีด่าเพื่อให้มันเข้าข้อไง เออด่าเพื่อให้คู่ต่อสู้เนี่ยหลงเหลี่ยมนะครับหลงเหลี่ยมเขาก็ฟ้องแค่นั้นเอง เออมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าถ้าด่าไปด่ามาเนี่ย อาจจะพลาดได้ขนาด คนที่เก่งเรื่องกฎหมายยังโดน เออยังโดนเนี่ยคือหลงเหลี่ยมไง หลงเหลี่ยมเขา เออด่าไปด่ามาเนี่ยเอาพอเราด่าด่าด่าเอ้ามันหลุดไปมันพลาดไปเนี่ยก็เรียบร้อย นี่คือประเด็นนะครับ เออ ไอ้เรื่องแตกหักมันไม่มีปัญหานะครับนะอ่ามันไม่ได้มีประเด็นประเด็นอยู่ที่ว่า เราจะไปตอบโต้หรือเปล่าเราจะไปตอบโต้ทำไมใช่ไหมล่ะ เออก็ก็พูดไปดิ นะ คือถ้าผิดก็ฟ้องแค่นั้นเองก็พูดกันตรงๆนะถ้าผิดก็ฟ้องกันไปแค่นั้นแหละถ้าเข้าเข้าข้อก็ฟ้อง เอากันตรงๆตรงนั้น แต่อย่าไปตอบโต้มันไม่มีเหตุมันไม่มีประโยชน์อ่ะแอดว่าตอบโต้ไปตอบโต้กันมา เอาจริงๆนะครับ ตอบโต้ไปตอบโต้มีแต่พลาด เดี๋ยวพลาด ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวพลาด เออ ยิ่ง ยับยั้งชั่งใจไม่ได้เนี่ย ยับยั้งชั่งใจไม่อยู่เนี่ย มันก็จะโดนนะ อืม ก็นั่นแหละนะครับ กดให้แล้วขอบคุณมากนะครับผมนะครับ ก็เราก็ต้องพูดกันแนวทางที่ตรงๆอะไรนะ เออ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดแหละนะ ถูกก็ว่าไปตามถูก ใช่ นักกฎหมายอย่างพลาดใช่ไหม <laughs> อ่า ใช่ไหม นักกฎหมายก็พลาดสิ มัน มันเพลินไง มันหลงไง หลง หลงล่องไง เออ คิดว่าตัวเองพูดถูกไง มัน มันผิดพลาดได้เสมอ อย่าว่าแต่นักกฎหมายเลย ใครก็แล้วแต่น่ะ เออ หมองูก็ยังตายเพราะงูเนาะ เก่งแค่ไหนก็ต้องตายเพราะสิ่งนั้นน่ะ มันก็ต้องมีการผิดพลาดกันได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังก็คือ ก็อย่าไปเข้าร่องเขา เออ ปล่อยให้เขาเล่นงานไป เออ ปล่อยเขาพูดไป ถ้ามันเข้าเราก็ฟ้องแค่นั้นเอง ถ้าไม่เข้าก็เฉยๆ ถ้ายิ่งไปสวนไปสวนมาเนี่ย มา มันมีแต่เสีย ก็แค่นั้นนะครับ ก็ว่ากันไปแหละ อืม ตรงนั้นนะครับ ใครจะไปกดยกเลิกใครนะฮะ เอ่อ อันเนี้ยเราไม่สามารถจะไป จะไปแนะนำใครได้นะ แอดไม่เคยแนะนำเรื่องพวกนี้นะ เอ่อ แอดบอกเลยเลย ไม่เคยแนะนำว่า เอ้ย ไปกดยกเลิกคนนั้นคนนี้ไม่ ไม่หรอก แล้วแต่ แล้วแต่ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี เห็นสมควรก็แล้วแต่ มาไม่ว่ากัน อ่า เออ ไม่ ไม่ว่ากัน ใครจะ ใครจะยกเลิก ใครไม่ยกเลิก ยังไงก็ว่ากันไป ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพูดในแนวว่า เออ อันไหนที่มันไม่ ตอนเนี้ยมันกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวไปแล้ว ตอนนี้นะ แอดบอกเลยเลย ขอบคุณครับ อ่า คุณพัฒนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ อืม ใช่ ไม่พาดพิงบุคคลที่อื่นน่ะ เราต้องไม่พาดพิงดิ เราต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า อ่า มันเกิดมีปัญหา มีประเด็น ตอนนี้มัน เอฟ ซี ก็แตกแยกแล้วนะครับ แบ่งกันเป็นสองฝักสองฝ่าย แบ่ง แบ่งย่อยด้วย ไม่ใช่แบ่งธรรมดา เขาเรียกแบ่งย่อย เออแบ่งแยกแบ่งย่อยกันออกไปอะตอนนี้นะเออมันก็เลยทำให้เรา เริ่มการระแวงแล้ว ใครจะมาปั่นนะครับเออใครจะมาปลุกปั่นนู่นนี่นั่นเห็นไหม มันก็มีไอ้คนปั่นอยู่แล้วปั่นเขาเรียกว่าปั่นมือปั่นอาชีพมันก็มี อ่ามันมีอยู่แล้วมันมีประจำอยู่แล้วและไอ้คนนอกเหนือกว่านั้นมันก็มีอีก เออ เออมันก็มีอีกนะเรื่องการปั่นมันมีอยู่แล้วแต่คราวนี้เราก็ต้องมาระมัดระวังนะครับระมัดระวังว่าอย่า อย่าไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามที่สี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับเราต้องพูดอยู่ในมุมมองของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกกันเลยว่า ถ้านะครับเออถ้าเขา มีปัญหากันแบบนี้นะครับนะเขาเด็ดขาดกันแบบนี้เราก็ฟังแค่ฟังไว้เฉยๆนั่นแหละ เออ ใช่มันก็มันจ้องอยู่แล้วจ้องกันอยู่แล้วตอนนี้นะแอดพูดได้เลยว่าจ้องเนี่ยแอดถึงบอกกันว่าอย่าให้อ่าลุงป้าเขาเขาไปตอบโต้นะครับบอกได้เลยว่าอย่านะครับ อย่าไปตอบโต้ ก็ก็เฉยๆ เออเดี๋ยวจะไปเข้าทางนะไม่ใช่อะไรนะ ก็ให้เขาพูดไปเออใครจะพูดยังไงก็พูดได้ทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าพูดไปแล้วมันเข้ามันไปเข้าร่องเขานะครับก็ฟ้องอีกเออมันไม่ใช่เป็นเรื่องดีนะครับเรื่องนี้แอดบอกเลยเลยไม่ใช่เรื่องดี ก็ให้แกเฉยๆไปนะครับ อืม นี่แหละเฉยๆไปเพราะว่าฉะนั้น เราถึงไม่อยากจะไป เรื่องดราม่าไงเพราะว่าดราม่าเนี่ยพอหนักเข้าหนักเข้ามันจะกลายเป็นคดีนะ <laughs> อ่า พอถึงขั้นพีคของมันแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นคดีจากดราม่าอ่าเล็กๆเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็จะกลายเป็นคดีความนะมันไม่ใช่นะ ใช่บทเรียนเรามีเยอะเออบทเรียนเรามีเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังนะครับฟังไว้แล้วก็ดูไว้เฉยๆล่ะเราจะได้รู้ว่าอะไรคืออะไรไง เออก็แค่รู้ไว้เฉยๆว่าอะไรคืออะไรใครเป็นยังไงเป็นแบบไหนเราก็เอาเก็บไว้ เออเก็บไว้ ก็แค่นั้นนะครับ ใช่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังนะครับเออไม่ว่าจะเป็นเม้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องควรจะระมัดระวังให้ดี เพราะฉะนั้น เรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าใครล่อ ขุดบ่อล่อปลากันละนะ เอ่ออาจจะมีการขุดบ่อล่อปลากัน ก็ว่ากันไป แต่ไม่ควรจะไปเพิ่ม คดีความขึ้นมาอีกนะครับมันไม่ใช่เรื่องดีนะไม่ว่าฝ่ายไหนแหละแอดว่านะ เออมันเป็นการสุ่มเสี่ยงนะ เขามีปัญหาก็ว่ากันไป อ่า แต่เราก็อันไหนที่เราเป็นห่วงนะเราก็เราก็พูด ให้เห็นว่าให้เห็นภาพว่า ระวังนะ เออระวังนะเพราะว่า มันก็มีกันมาแล้วไม่ใช่หรือถูกไหมล่ะ เออเพราะว่าเราก็ดูดูไง ยังไงยังไง เอฟ ซี ก็ ตักเตือนกันได้ก็ตักเตือนกันนะแอดบอกได้เลยนะตักช่วยกันตักเตือนนะครับว่างาน ตักเตือนได้ก็ตักเตือนให้ระมัดระวัง ในคำพูด ให้มากที่สุดนะครับเพราะระยะนี้นี่ ฟ้องกันเยอะเยอะแยะเหลือเกินนะครับฟ้องกันเยอะมาก อ่า ไม่ว่าช่องไหนเป็นช่องไหนแหละนะครับ ฟ้องกันเยอะมากเพราะฉะนั้น เขาอาจจะหาเงินกันด้วยวิธีนี้นะครับมันอันตรายนะเอ็ดว่านะ อืม นี่แหละนะครับ มันเลยกลายเป็น บทเรียนอันมีค่านะครับนะ เรื่องทุกเรื่องลุงป้ารู้ดี ก็ให้ก็ให้แกรู้ไปนั่นแหละแกคืออย่าให้อย่าไป ตอบไปตอบโต้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อย นะ อ่า ถ้าเราไปสวนไปสวนกันมาเนี่ย นะ ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวัง ก็แค่นั้น อ่า นั่นแหละก็ไม่อยากให้โดนไงนะครับป้าจิ๊บก็ไม่อยากให้โดนเนี่ย อืมเพราะว่าโดนมาแล้วไง ก็พลาดไม่ได้เข้าร่องเมื่อไหร่ก็โดนเมื่อนั้น ต้องระมัดระวังตัวเองที่สุดนะ เรื่องนี้นะครับบอกได้เลยนะ เป็นบทเรียนใช่ไหมใช่ครับผมมันเป็นบทเรียนมาหลายครั้งแล้วบทเรียนตอนนี้มันเรื่อง บอกตรงว่ามัน ในโซเชียลมันก็เป็นพูดง่ายๆนะในโซเชียลเนี่ยมันก็เป็นไอ้บทเรียนให้เห็นเราเห็นกันทุกคนอยู่แล้วว่าอ่าช่องนู้นอ่าทะเลาะกับช่องนี้อ่าฟ้องร้องกันนู่นนี่นั่นเนี่ยมันมาเกิดจากอะไรอ่ะเราก็ต้องดูสาเหตุตรงนั้นว่ามันเกิดจากอะไร เออ มันผิดเพราะอะไรผิดยังไงเราดูได้นี่เรารู้นี่ถูกไหมล่ะ เออเพราะฉะนั้น ถ้าเรารักใครเราก็ต้องเตือนเขาแหละเรารักใครเราก็ต้องเตือนเขา